ตอนแรกคือน้ำมันแบบว่า
เขียวแบบ ผิวนี่เขียวเลย เห็นชัดเลย
แต่ตอน
ที่ว่ามันเขียนว่าแก้น้ำเขียวนี่ตรงจุดเลยตัวนี้
อ่า
ตอบโจทย์เลยครับ
อ่า
เนี่ยน้ำผมเขียว
อ่า
แล้วผมก็ซื้อมาในเน็ตผมก็ซื้อมาใช่ไหมหมักใช้ประมาณ1 ลิตร
อ่าอ่า
แล้วก็นุ่งเช้าก็ใส่
อ่า
ที่เป็นตัวเขียวอาหารแล้วก็โอเคแต่ผมว่าผมเพิ่งใช้ครั้งแรกนะ
อ่าครับ อ่าครับแล้วอันนี้มันต่างจากตัวอื่นยังไงอาจารย์
คือผมว่ามันเห็นผลเลยแล้วก็มันช่วยตอนนั้นในใจมันก็ขึ้นในน้ำก็เขียวด้วยใช่ไหมแล้วก็ผมลงทุนแล้วมันใช้ง่ายด้วยสะดวกผมว่า
ใช้ตัวที่ ครับ อืมครับ อาจารย์เชื่อครับว่ามัน1 ลิตรต่อไร่เนี่ยมันจะช่วยได้อาจารย์
ก็ตอนแรกไม่เชื่อผมก็ลองให้น้องชายใส่
อืม
ผมใส่2 เม็ดตอนนั้น
อ่า
ก็ผมใส่2 เม็ดแล้วก็ผมลงต่อกัน
3 วันนะ
3 วัน
แต่พอใช้ไป3 วันเสร็จปุ๊บมันลดลง
น้ำดีขึ้นน้ำสวยเลยหาย
อ่า